สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของประโยชน์ของข้าวโพด ลองฟังกันดูนะครับ ข้าวโพดช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร เส้นใยอาหารแบบไม่ละลายน้ำในข้าวโพดช่วยให้ช่วยให้ดีสำหรับคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหรือโรคทางเดินอาหาร หรืออาการท้องผูกทุเลาลงได้ ข้าวโพดช่วยบำรุงผิวพรรณ เนื่องจากข้าวโพดมีสารต้านอนุมูลอิสระ ในข้าวโพดทำให้ผิวพรรณของเราไม่เหี่ยวย่น ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูสดชื่นมีชีวิตชีวา ข้าวโพดช่วยบำรุงสายตา ในข้าวโพดมีสารเบต้าแคโรทีน ที่รู้จักกันดีว่าคือโปรวิตามิน เอ ร่างกายจะนำไปใช้ในการสร้างสารโรดอปซีนที่ช่วยลดอัตราการเสื่อมของลูกตาได้ ข้าวโพดช่วยต้านมะเร็ง นอกจากข้าวโพดจะมีสารที่ช่วยในการสร้างโรดอปซิน ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้ว ข้าวโพดยังมียังมีส่วนในการช่วยให้ร่างกายของเรานะครับ เลี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปอดได้ ข้าวโพดช่วยป้องกันโรคหัวใจ เนื่องจากข้าวโพดมีเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ และไม่ละลายน้ำ ผูกกับใยที่ละลายกับน้ำดี ทำให้คอเลสเตอรอลในตับของเรา ซึ่งจะช่วยให้คอเลสเตอรอลในร่างกายของเราย่อยสลายได้เป็นอย่างดี แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่เรียกว่าโฟเลต เห็นไหมครับว่าข้าวโพดมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทานเป็นประจำนะครับ สวัสดีครับ